บั้งไฟขนาดหน้าซีนะครับ ขึ้นฐานแล้ว บั้งแรกแหกมันทดลองขี้เกียจเด้อครับ ไป ยิงก่อน
เด้อเด้อเด้อ
ไปไปไป
ไปไปไป
วู้ยก่อนนะแขกไฟเว้ย หามเอ้ยบังไงกูสิหลอดมาแล้ว
สูงเว้ย
เว้ยเบาหน้าเว้ย
มาน่ะ
มาแก้มืออีกบังหนึ่ง
หาเหล็กมันเนี่ยออมลงเก็บมางัดออกลง
นี่ขนาด หน้า6ครับ
เหล็กมีบ่อยหนู
6 หุน มาขึ้นฐานแล้วหางยาวเด้ เลยวะ
ไม่
สูสีอยู่
ทำที่บุลมมันนี่เนาะ บ่แตกขึ้นแบบสุดยอดเลยล่ะเนี่ย
บั้งไฟบังนี้ขนาดหนา6นะครับ ของสอธัญบุญ สอธัญบุญเบิกฟ้าครับ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมยังวะ
พร้อมแล้วกำลัง
เด้อขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
เอ้ย
โอ้ยไปไป
โอ้
โอ้ไปไปไป
กำลังตกกำลังตกกำลังโอ้ย
เอ้ย ว่า
ที่ใส่ล่ะ
ตกตกตกนั่นนั่นก็ ได้ล่ะ
ได้เห็นอยู่เห็นอยู่
มันบ่ได้เนี่ยค่าแนมแต่กล่องเว้ย
หายแล้ว
มีบ่
นี่เจอแล้วว่าอะไรนี่
ทางไหนควัน
คือบังซื้อๆนึงหันอะไรเดี๋ยวมันแบบนึงหัน
มีกระดาษเหลื่อมอยู่แม่นบ่
เดี๋ยวนี้มันอยู่ส่วนนี้ละ
มีบ่
ก็พอดีว่าไปดูไม่แน่มันก็มาแม่นเลย แม่นดีนั่น
เฮ้ย
นั่นอยู่ซื่อนั่นนั่นลงมานั่นนั่นนั่น เห็นน้อยๆแห้งเลยล่ะนั่นหันหัวทางเฮานั่น มันหันหัวทางเฮาเด้อ
สิถึงสีฟ้ายัง
นั่นน่ะมันเหลือบๆอยู่ไอ้หนูแม่นอยู่แม่นอยู่
นั่นไง
นั่นเสียอีกล่ะ
ดำๆแน่นอน
น้อยๆอย่างไรดีมันหันหน้ามาทางเฮามันสิเบ้าอยู่บั้งไฟ
สอง อัน เออนั้นสอง
ตัวมันเข้ามาตรงนี้มันเสียอีกเหรอ
เอามาส่องฟ้ายัง
นี่แหละซองฟ้ามันนึงหันแล้วมึงนี่แหละเสียนี่ แต่มันหันทางกระดานเหลื่อมเขาแดงมันเหลื่อมอยู่ได้ล่ะ
60 70 80 90 ดักล่างได้ยังวะ มาเบิงบังสุดท้ายครับ พระเอกของงานมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดติดตามมาเด้อ โอ้ย คือมาจุดซะเว้ย บังแรกในรอบ7 ปีนะครับ เอาใจซอยนำแหน่ เอาเลยไปดิ
ดีไปวะ
<laughs> นี่ก่อนละเว้ย
ดูบังนี่
ไปแล้ว
โอ้ย
ไป
ไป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 
โอ้ย อ่อนหยอดน้ำเอ้ย
ลอยยอต่ำเห็นวะ
ทางไม่เห็นเลย
เกียร์คอยดีๆ ไป
น่ะ
ปึ๊บ โอ้ย นิ่งขนาด หามเอ้ย ขึ้นตามฝน
รู้เลยต้องเห็น
ขึ้นมากองห้อง โอ้ย เดี๋ยวบ่ฮ้อนลอยดอกว่านี่ เกียร์มันดังปุดปัดปุดปัดอยู่เว้ย
ไอ้มันใช้ตัวยังไง
เด้
ตัวยังไง
ทำแล้ว เอ็ด